น้องสิบสี่ไปยิงคนอื่นยับเยินขนาดนี้ผู้บริสุทธิ์คนอื่นต้องมาเจ็บตัวเพียงเพราะอยากได้รับการยอมรับจากเพื่อนตอนนี้ลูกมาบอกโดนเพื่อนว่าไม่หล่อแม่เลยบอกไม่ต้องสนใจเพราะไม่ได้ทำเราเจ็บเลือดไม่ไหลการที่เราบอกลูกว่าให้ลูกไม่ต้องสนใจมันคือการที่พ่อแม่ไม่ได้สนใจในความรู้สึกลูกอยู่ก่อนแล้วเพื่อนไม่ยอมรับในตัวกูเหรอให้เพื่อนรับผิดชอบความรู้สึกกู เนี่ย เหมือนกับการที่เราปัดตกลูกว่า ช่างมันลูกเลือดไม่ได้ไหลสักหน่อยปล่อยเพื่อนไปเพื่อนพูดอะไรก็ปล่อยไปมันก็คือการที่เราไม่ได้ไม่ได้เข้าไปเคลียร์ข้างในของเขาเขามีสิทธิ์ที่จะโกรธอยู่แบบนั้นต่อ แต่แค่ว่าไม่มาพูดกับแม่ละเบื่อที่จะมาเล่าให้แม่ฟังแล้วพอเล่าปุ๊บแม่ก็ปัดตกแม่ก็ไม่เห็นใจฉันเลย เนี่ยเล่าไปก็เท่านั้นเหมือนแม่ไม่ได้ช่วยอะไรไม่เห็นเป็นไรของเรากับเขาไม่เหมือนกันตอนคุณเป็นเด็กคุณไม่เคยเป็นเด็กกันเนาะมันไม่ต่างจากสองกรณีนี้ดูนะไอ้ที่โคราชกับไอ้หนองบัวลำพูน่ะเคสนี้ที่มันเจ็บปวดเขาต้องขึ้นศาลเลือดไหลไหมไม่ไหลเคสนี้โดนโกงเรื่องเงินถึงขั้นยิงคู่กรณีเสียชีวิตเนี่ยก่อนหน้านั้นไอ้คู่กรณีแม่เมียแล้วก็หัวหน้าเนี่ยทำให้เขาเลือดไหลไหมไม่มีเลือดตกยางออกสักนิดแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือในนี้เห็นไหมว่าสิ่งที่เราสอนเด็กเอาแค่เล็กๆน้อยๆแค่นี้ไม่ต้องสนใจลูกมันคือการที่พ่อแม่ไม่ได้สนใจในความรู้สึกลูกอยู่ก่อนแล้วแล้วเราก็เลยไปส่งให้เขาไม่สนใจคนอื่นใน part นี้ขยายให้นิดนึงอันที่พูดอยู่ไม่ใช่ว่าไม่ดีแต่จะดีกว่าหรือเปล่าถ้าพูดให้มันเข้าถึงใจเขามากกว่านี้เคลียร์ใจลูกแบบนี้ใจเด็กคนนี้กำลังเสียใจด้วยเรื่องอะไรเพื่อนบอกว่าไม่หล่อหล่อไม่หล่อวัดจากอะไรคะไปขยายเรื่องหล่อไม่หล่อก่อนเพื่อให้มันแคร็กที่จุดเกิดเหตุก่อนว่ากูเจ็บเพราะอะไรเจ็บเพราะเพื่อนล้อไม่ว่าเพื่อนจะล้อด้วยคำพูดอะไรก็ได้เจ็บหมดหรือเจ็บที่ไม่หล่อให้เขาเคลียร์เรื่องหล่อไม่หล่อให้เสร็จเพื่อให้เขาปรับใจว่าอ๋อมันก็มีสิทธิ์จะคิดไม่ตรงกันได้นะระดับเท่าไหร่ที่ว่าหล่อไม่หล่อลูกให้เราไปขยายถึงตรงนั้นอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งที่นิกกี้ตามอยู่เขามีปานดำครึ่งหน้าแต่เขาเป็นคนที่แต่งหน้าแล้วก็ให้ความรู้ด้านการแต่งหน้ากบรอยอะไรพวกนี้เป็นอาชีพเลยนะเห็นไหมว่าคนคนนี้ต้องมีหลักคิดยังไงในการดำเนินชีวิตผ่านช่วงวัยเด็กมาวะพ่อแม่เขาสอนมายังไงวะทุกวันนี้เขาโชว์หน้าดำให้ดูก่อนที่จะแต่งหน้าด้วยซ้ำทำไมเขาอยู่ได้ทำไมเขาไม่ไปโกรธแค้นแล้วเอาปืนไปยิงเพื่อนล่ะเขาไม่เจ็บปวดกับการบูลลี่ของเพื่อนเขาจะมีสิทธิ์เอาปืนหรือเอาไม้ไปตีหัวเพื่อนไหมก็ไม่เพราะไม่เจ็บเราไปเคลียร์ตั้งแต่จุดเกิดเหตุที่ความรู้สึกของเด็กก่อนว่าเรื่องอะไรกรมสุขภาพจิตบอกให้พ่อแม่อยู่กับเด็กเสมอต่อให้เรานั่งอยู่กับเด็กแต่พ่อแม่ไม่รู้วิธีการที่เหมาะสมและดีกว่า มันก็ทำให้เราเสียโอกาสยิ่งอยู่เยอะไม่ได้ช่วยเพราะวิธีการไม่ถูกมันก็จบแบบเดิมอันตรายนะพ่อแม่ทุกคนควรจะศึกษาเรื่องการเลี้ยงเด็กเพราะว่าอะไร ในวันที่เขายังอยู่กับคุณ คุณต้องทำให้ถูกวิธีที่สุด เพราะถ้าคุณพลาด พอถึงช่วงเวลาวัยรุ่นเขาไม่เอาคุณแล้วค่ะ เขาจะเอาเพื่อนเป็นแกนหลัก เราทุกคนเคยเป็นกันมาหมด เวลาเพื่อนไม่แคร์เราเจ็บชิบหาย เวลาเพื่อนไม่เอาเราเข้ากลุ่ม หรือเพื่อนไม่เห็นเราสำคัญ ต่อให้เรากลับบ้านมามีครอบครัวอบอุ่น แต่เราไม่เคยรู้สึกดี แล้ววันรุ่งขึ้นเราต้องไปโรงเรียนอีก ต่อให้พ่อแม่รักกูมาก สุดท้ายตอนเป็นวัยรุ่นเราจะเอาเพื่อนเป็นเบอร์หนึ่งกันทุกคน ดังนั้นเราต้องใส่อะไรให้ลูก ใครไม่อยากให้ลูกพังแบบเนี้ย พังแบบเนี้ย หรือตัวเองก็พังอยู่เหมือนกัน <laughs> อารมณ์ร้อนเจ้าอารมณ์แก้ไขตัวเองยังไม่รอดเลย จะไปช่วยลูก จะใส่วัคซีนลูกยังไงดี มาเรียนก่อน ก่อนจะให้ลูกดีเราต้องดีก่อน ทักไลน์แอดเลยค่ะ บนกระดานนี้นะ